คันเห็นไหมนี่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 งูใหญ่โอ้โห โอ้ โหนี่กันใหญ่มาก อันนี้คือว่าเป็นตู้ฟักไข่สำหรับ งูนะครับ เขียนไว้ภาษาอังกฤษภาษาไทยทำ ฟักไข่แบบนี้นะครับดู อ่านภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ ฟักไข่ แบบนี้เป็นมันตู้ฟักไข่นะ ที่นี่จะมีงูหลายชนิดนะครับมีหลายแบบนะ ดูนะวันนี้มา จังหวัดโคราชนะครับสวนสัตว์โคราช งูครับมีหลายแบบ ดูนะครับมีเล็กใหญ่นะ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะครับ อ๋อนี่กันใหญ่นะ นี่ใหญ่เห็นไหมครับนอนนี่ โอ้นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตู้เห่าเนาะ มีชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็งูใหญ่นะ มันอยู่ตรง มุมๆนะครับเห็นไหม ก็ชื่ออันนี้นะ ที่นี่จะมีงูสีขาวนะครับ
งูหลาม
อันนี้คืองูหลามเนาะงูหลามหรืออะไรเนาะเขียนใบมือ ให้เรสกันเนาะ อันนี้ก็เป็น งูสีเหลือง โอ้โหอันนี้ก็สวยดี แต่ตอนนะ พระสันเป็นไหมนี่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 งูใหญ่ โอ้โห โอ้พาริสันเข้าไปกันได้ไหม นอนกับเขาสักคืนเดียวนะ งูใหญ่นะ
ใหญ่เกิน
เรสคันดู นี่งูชื่อ
กี่กิโลได้
ตามนี้นะครับ
งูเหลือมเผือก
ดูนะครับ โอ้ อันใหญ่
น่ากลัวงู
เวลาเห็นจริงๆนะในวิดีโอก็ไม่รู้จะเห็นแบบไหน แต่ดูจะมองจริงๆนะครับโอ้โหสวยมากนะแต่ก็อันใหญ่ด้วยนะครับ
เขาบอกว่าห้ามเคาะ
ห้ามเคาะกระจกนะครับ
กระจกหรือ
เขียนไว้ภาษาไทยภาษาอังกฤษข้างในมีเด็กก็ระวังเด็กด้วยนะครับ จะมีลูกกวนงูครับ โอ้นี่ก็มีอีกชนิดหนึ่งนะอันใหญ่มากนะครับดูนะ
อันนี้มันสามารถรัดตายได้
นอนอยู่นะ อันใหญ่
รัดคอตายได้
อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ
กินกบกินปลากินอะไรกวางก็กิน
กินกบเนาะ โอ้โห กวางก็กิน
เนี่ยลูกเนี่ยอะไรกินบ้างอยู่เนี่ย
โอ้โหงูโอ้
อาหารเนี่ย
กินเพ
กินปลากิน
กินเพกินผ้าโอ้กินตะไคร้ เป็ด กบกินได้หมดนะ งูกินนี่เองครับ
เป็นนักดู
งูนี่กันใหญ่มาก ผมคิดว่านะโอ้ คนกินได้นะ
คนกินแพะกิน วัวเป็นตัว
โอ้โหอันนี้เป็น
อะไรมันขึ้นเลย
คิดว่า คนสมมติ 50-60 โลก็สบายขึ้นได้นะ
กินได้ กินได้
ดูนะนี่ครับ
ปากว่าอันใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดไม่เคยเห็นในชีวิต
มันจะออกไปข้างนอกมันคือกองไฟ
จะออกไปข้างนอกเนาะอ๋อดูสิ ดูสิ
มันจะออกตลอดเวลา
ดูนะ โอ้
มันจะเลื้อยไปเรื่อย
กันไหวที่ดีนะครับอันนี้สองตัวนะ
ๆตรง เรื่อย
น่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ได้เดี๋ยวจะออกลูก มีสองตัวผมคิดว่า กินคนได้นะครับแน่นอน โอ้โหใหญ่มาก อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ ราคาเห็นแม่นี่หัวมุมนอนอยู่นะ เห็น หมูนะครับ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน อ๋ออันนี้ก็เป็นงูสีขาว โอ้โหสวย ดูครับ ผมชอบ ของเข้าแบบที่ทำกองไว้นะ ไปไล่ไล่สวนสัตว์คือว่าอันนี้ทำสวยนะครับ บรรยากาศดีมากนะมีต้นไม้เยอะแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศดีมาก เสียวอะไร กลัวอะไรกลัวงู
มันจะฉกตลอดเวลา
อ๋อออกมาแล้วก็ยังกลัวคาร์ซันเพ่นใจงูใหญ่ๆกันไหนเขาบอกว่าเสียว เสียวแต่เราดูนะดูปรับนะครับ อันนี้เฉพาะสำหรับงูนะครับ ทำที่สวยนะครับ ไปดูเรื่อยๆนะครับ ฮาริสันโอ้โหกินการใหญ่ โอ้ฮาริสันมีงูเอก อันนี้งูอะไรเนาะ เขียนไฟอยู่ฝั่งไหนเนาะอ๋อไฟอยู่ฝั่งขนู้น ฮาริสันป้าคิดว่าสักคืนเดียวนอนกับเขาไหม
ไม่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 มีทางไม่มีทาง
งูเอ็มแน่นอน โอ้โห
งูเหลือมเผือก
งูเลี้ยง งูเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงเลี้ยง ย่อยเดี๋ยวข้างๆชิมีอะไรอ๋อมีกิ้งก่านี่ ฮาริสันดูกิ้งก่า ย่อย โอ้ ใหญ่นะ ที่นี่ก็มีนะที่นี่ก็มีเล็กหน่อยนะ คือว่าเขากั้นไว้ที่นี่นะห้ามเข้าไปนะครับแล้วก็เราต่อยออกมาฝั่งนี้ ผมคิดว่าที่นี่นิดเดียวอันตรายนะคือว่าเปิดน้ำมาไว้แล้วก็ ตู้ไฟฟ้าเห็นไหมครับ โดนน้ำตลอดอยู่นะ กลัวไฟช็อต อันนี้ต้อง สมมติเจ้าหน้าที่ดูต้องระวังหน่อยนึงนะครับ เราก็เข้าไม่ได้เขากลัว สำหรับเจ้าหน้าที่อันตรายนะ แต่ไม่ได้สังเกตก็ดูดีๆหน่อยครับเหลือผมชอบมากคือว่า natural มากนะครับ สวยมาก อันใหญ่ด้วยนะครับ